ยิ่งศักดิ์ก็จัดมา อร่อยอย่างยิ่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 ง
ในลำดับแรกเราควรจะเริ่มจากการทำน้ำพริกอ่องเตรียมไว้ก่อนครับโดยใส่น้ำมันพืชลงในกระทะ เติมน้ำพริกแกงส้ม ผัดจนกระทั่งมีกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่เต้าเจี้ยว กะปิ และมะเขือเทศสีดาลงผัดจนมีกลิ่นหอม และเมื่อมะเขือเทศเริ่มสุกเราก็เติมปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ ผัดต่อไปเรื่อยๆจนส่วนผสมสุกทั่วกันดีครับ มาถึงขั้นตอนการปรุงรสเราก็ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ ซอสถั่วดำ และน้ำมันน้ำพริกเผา ผัดให้เข้ากันจนส่วนผสมสุกเข้ากันดี เท่านี้เราก็ได้น้ำพริกอ่องเตรียมไว้แล้วครับ เสร็จจากน้ำพริกเราก็มาทำแป้งพิซซ่านะครับเริ่มจากผสมแป้งสาลีทำขนมปังกับยีสต์แห้งสำเร็จรูป เกลือป่นและน้ำตาล ตีผสมพอเข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำ และน้ำมันมะกอก นวดผสมด้วยหัวตีรูปตะขอด้วยความเร็วปานกลางนานประมาณ 15 นาทีหรือจนกระทั่งแป้งเนียนนั่นเองครับ เมื่อได้แป้งแล้วเราก็มาคลึงเป็นก้อนกลม วางไว้บนถาดทรงกลมขนาด 9 นิ้วที่ทาไว้ด้วยเนยขาว เราก็รีดแป้งออกมาให้เรียบเสมอกันนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้ส้อมจิ้มเพื่อให้แป้งระบายอากาศเมื่ออบแล้วแป้งจะไม่พองตัวจนเกินไปนั่นเองครับ พักแป้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะนำทั้งสองอย่างนั้นมารวมร่างกันแล้วล่ะครับ เราก็ตักน้ำพริกอ่องลงบนแผ่นแป้ง เกลี่ยให้ทั่วครับ เรียงปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศใช้เฉพาะเนื้อนะครับ ตามด้วยพริกหนุ่ม ข้าวโพด แตงกวาญี่ปุ่น แคบหมู โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสขูด Grated Parmesan cheese ปิดท้ายด้วยสลัดครีม เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาไมโครเวฟ เลือกระบบ grill นานประมาณ 8 นาที เมื่อครบเวลาที่กำหนด เราก็นำพิซซ่าออกจากเตา พร้อมรับประทานเลยละครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com